สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พาไปดู เดินช้อปปิ้งชิลๆนะคะ ค่ะอีกแล้วนะคะ ที่ ไม่ใช่ ไม่ไปนะ ถ่ายมาให้ดูสั้นๆนะคะแต่มันก็โอเคค่ะนะคะ ไม่เป็นไรจะถ่ายแล้ว <laughs> ดีด้วยนะคะ